ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน NCR สองพันสิบห้า นะครับ ก็จะเป็นคิวของเกม Super Street Fighter สอง
Now,
Turbo นะครับ
Kelvin
อันนี้ก็จะเป็น แมตช์ระหว่าง
playing the strong style Shoto.
ทีม USA นะครับปะทะกับทีมรวมดาราโลกนะครับก็
Like Poongko should have went more towards another Shoto himself, but
ทีม USA ครับหมายแรกนะครับก็ จะเป็นทางด้านเควินนะครับเล่นเคน
you know, he looks confident and having fun right now.
ฮะตัวเขียวๆนั่น แหละครับ ส่วนทางทีมเวิลด์นะฮะก็จะเป็นปุงโกะจากเกาหลีนะครับใช้ตัวละครเฟยหลง
Ooh, gets the air-to-air.
ก็ตัดภาพมาตรง นี้นี่ก็ทาง
Takes the grab. Chicken wing trade.
ทีม USA นะครับ โดยเควินเนี่ยนำไปก่อน
Hey, he lands
หนึ่งยกนะครับ
third hit Rekka.
แต่ตรงนี้ครับ
Ooh, Kelvin.
เป็นปุงโกะนะครับที่ใช้เฟยหลงเก็บมาได้หนึ่งยกเท่ากันนะครับ
Surprised.
ก็แข่งแบบเอฟ
Does not want to commit.
ที หนึ่ง นะครับ ใครได้เกมก่อนก็ชนะไปเลยนะฮะ
Ooh, and this is where that sweep's coming in.
เพราะฉะนั้น พลาดไม่ได้ครับ เตะไฟเฟยหลงดีนะครับภาคนี้ครับ safe นะฮะเนี่ยฮะ push back ออกไปนะครับ เล็กกะเข้าไปเจอตอบมานิดหน่อยนะตอดคืนมานิดหน่อย
Ooh, stand fierce.
เคนไฟ บอลเฟยหลงจำเข้าไปแล้ว
Don't get cornered. This is where Phase were his strongest.
จับทุ่มครับ ตรงนี้ครับได้มาสองฮิต
Oh, hero block. Well, we just pulled the super and it works.
และเล็กกะ ซุปเปอร์ตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ
No Tatsu.
เควินครับ เควินนะครับเรียบร้อยแล้วฮะ
Ooh.
เสร็จทางด้านปุงโกะไปนะครับ
Word.
ก็แพ้แล้วก็ลุกเลยนะฮะ
Poongko. Representing R Kappa right now.
อันนี้แคมมี่นี่ไม่ใช่คนเล่นนะครับ เป็น ซี พี ยู นะครับ เพราะว่าแข่งใน Arcade Mode นะฮะ
And here we go.
เดี๋ยวก็รอผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปจาก USA นะ ครับ จะส่งใคร
Training mode. Who we got coming next?
มาเป็นไม้สองเรามาดูกันครับ นี่ตอนนี้ก็ซ้อมมือเลยครับสำหรับปุงโกะฮะ
Now, I'm not even alerted who's on these teams right now, so I'd like to apologize that
อืม อ่ารอ นานแล้วผู้ชมรอนานนะ อย่าปล่อยให้ผู้ชมรอนานนะครับ
can't give you quite the roster, but we have Pure Rog stepping up now.
จะบอกว่าภาคนี้ นี่ลึกนะฮะ ทำไปเล่นไปภาค เก่าๆนี่ลึกใช้ได้นะครับ
And he got the Pokeball hat going. Oh, man, he, he is ready right now.
รายละเอียด อะไรปลีกย่อยนี่แบบว่าโอ้โหอย่างกับเกมสมัยใหม่นะ ฮะเห็นตัวละครน้อยอะไรนี่
All right.
เล่นจริงๆนี่ยากนะครับ
Now, Rog,
บอกเลยระดับมือโปรนี่
he's either gonna pick,
เขา
he's gonna pick Rog or Vega.
ลงลึกกันแบบใน detail นี่แบบ
Yeah. <laughs> It's,
ระดับ มิลลิเมตรนะฮะนาโนพิกเซลเลยผม
I had three guesses. It's Rog, Vega, or Chun.
ขอบอก
And <laughs>
อ่า มือสองนี่น่าจะเป็นทางด้าน
this is a legendary M.
พีอาร์บัลล็อกนะ
Bison, if any of you guys are not acquainted to.
ครับ ก็เล่นตัวละครบัลล็อกเลยฮะ
One of the fastest low rushes in history.
หรือว่า
Kick rush
มิสเตอร์ไบสันที่เรารู้จักกันฮะ
into tick grab feints,
ในชื่อเวอร์ชันญี่ปุ่น
Kara supers. Oh,
และตรงนี้ครับ อืมเล็กกะของเฟย
this is not a fun matchup for Fei Long.
หลงยังทำงานได้ดีครับ
Yeah, his stand fierces can keep him out at times, but,
ตัวไล่ต่อ แล้วครับสำหรับนักมวยโอ้และซู เปอร์
you know,
ไม่มีอะไรเกิด ขึ้นครับ
it's all about can you keep the beast back?
เฟย หลงโป๊กดีนะฮะ เนี่ยนั่งแย่นั่งอะไรไปยาวอะและตรงนี้ครับ เอา chip damage ยังไม่ตายนะฮะอืมและเป็นเฟยหลงที่
Gets the grab.
ตายเองครับ
And that's where Fei, very negative at certain ranges, and
สำหรับเอ็มไบสัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะฮะที่จัด
just enough range and speed. Rog definitely takes a
อยู่ในระดับ top tier นะครับของภาคนี้ครับ
good advantage in this matchup. Gets the fierce the low trade.
แต่ตรงนี้เฟยหลงเป็นฝ่ายบุกและโดนสวนคืนครับ
Ooh.
อย่างเอาหัวเตะไฟสวนครับ
<laughs> Oh, we, we let them chicken wings go.
อื มสวยครับเฟยหลง chicken wing มาข้างหลังครับ
Ooh, gets the cross up up the fierce.
และโอ้โหปิดเกมไม่ได้เรียบร้อยครับ
Balrog does have a weird hitbox, so he is susceptible to
เสมอไปหนึ่งต่อหนึ่งยกครับ เกมไวจริงๆ
anti-cross-ups and real cross-up setups.
ยังโอ้เทกันไปฮะ
Ooh, gets the fierce.
นี่ตัดล่างพุ่งมาตัดล่างแต่เจอไฟไปอืม
Oh, we, we lighting it up right now. All right.
เกมไวให้พลาดไม่ค่อยจะทันนะฮะแป๊บๆจะตายแล้วครับ
Poongko showing.
นี่ครับพุ่งมาตัดล่างครับ
Oh, never mind. Rog showing.
แดดพันและตามด้วยซุปเปอร์โอ้โหนี่ สกัดได้ฮะแดดพันตรง
His flow of game dictates
อื
Oh, the chick.
มไม่รู้ออกอะไรครับแต่ไฟหลงเตะไฟแล้วครับปิดเกมไหมไม่ตายโอ้โห
Oh. Oh, <laughs> light it up.
เฉียดชิวครับ
Wow, the Punko
แม่พุ่งมาต่อยตรงนี้ครับแต่เจอ
showing, yo, I got D Ps in the game.
ศูนย์ในท่าเตะ ไฟนะฮะก็เรียบร้อยครับ พีอาร์บัลล็อก
I know when you're gonna hit buttons. It, it, it doesn't need to be said.
ปุงโก ก็เก็บไปสองคนให้ทางฝั่งของเวิร์แล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์นี่ต้องบอกว่าทีม
Oh,
ยู เอส เอ นี่อ่าอาจจะไม่สู้ดีนะครับไม้ที่สามยังแพ้อยู่นี่คือเสียเปรียบสุดๆแล้วนะครับ
good Lord, R Kappa Punko. And there we go. We,
ก็ปุง โกะก็วอร์มรอไป
we gotta send a,
ครับอันนี้ครับ
a heavy hitter in.
จัสตินวองนะครับมาดูครับว่า เขาจะใช้ตัวอะไรครับ
Justin Wong himself with that original Tiger.
โอ้สกัดนะครับ น่าจะเป็นสกัด เวอร์ชั่นเก่านะ
Oh, we matched that L on that stick.
น่าจะกดสูตรออกมาครับอ่านั่นแหละ ฮะ
Keep him original. If you don't know,
ไม่มีไม่มีท่าซุป
original Sagat
เปอร์นี่สกัด
is one of the best characters in this game.
เวอร์ชั่นเก่า นะฮะ
Fast, very fast fireballs.
ไฟบอลนี่อำมหิตสุดครับ
And if you don't play Street Fighter two enough,
โอ้ โหนี่ฮะ stun ไปแล้ว ครับไฟหลง
those low fireballs are low. It is not your joystick messing up, all right?
อื ม ไฟหลงยังไงฮะเรือจะหมดแล้วไฟหลงเจอ
So
super zone
give Justin Wong a, a character of this caliber.
การโซน ระดับสุดยอดของสกัดไหวไหมฮะโอ้นี่ใช้ Chicken Wing ครับ
It would be quite hard to keep your lead.
แต่ไม่ รอดนะเจอสกิดนิดเดียวไปเลยครับก็เลือดต่างกันเยอะนะฮะก่อนจะมาถึงจุดนี้ มาดูยกต่อมาครับ
Oh, they're, they're lecturing everyone right now.
อื มไฟหลงเปิดได้ ก่อนครับโอ้
Osagat is a cheat character.
สวยครับ
<laughs>
โอ้โห Chicken Wing ข้ามพลังเลยครับและ
But you know,
เล็กกะตรงนี้อืม
oh, Fei Long.
wake up up Tiger uppercut ครับสำหรับสกัด
Trades. I mean,
อา low Tiger Shot ครับบีบเข้าไปครับโอ้โหมีทั้งเร็วมีทั้งช้าครับ
don't, don't count Osagat out.
ไฟหลงมึนงงไหมฮะ
His stand light kick, the dizzy punish, can actually random dizzy at times.
ยังไงครับไฟ หลงเข้า ได้ไหมครับ
Ooh, gets the sweep anti-air.
อืม จำมาตรงนี้เจอเขี่ยล่างครับ อืมซุปเปอร์เข้าไป
Very solid.
หายังไงดี
Ooh, I thought he punished the low tiger, but
โอ้โหนิดเดียวฮะต่างคนต่างนิดเดียวครับโอ้โหแล้วเป็นไฟหลงครับที่เก็บไปได้
heat of the moment. Ooh, chicken wings.
อย่างแบบ
We eating the night.
แหมระดับพิกเซลจริงๆฮะนิด
All right,
เดียวฮะดูเลือดฮะ
one one. All right, what we got?
เลือดไม่มีเลยครับยังชนะได้ ตรงนี้ครับเจวองกับสกัดครับโซนไป
Tiger
เรื่อยครับและไต่ผลครับ
gets the sweep punish. He got Faye in the, the perfect range for susceptible
พยายามจะข้ามพลังมาแต่โดนเขี่ยล่างนะฮะล้มไปเมื่อสักครู่ตรงนี้ครับดูครับโอ้โหการโซนของสกัดครับ
with punishment. All right, so
นี่ตัวละคร
there we go.
top tier นะสกัดฮะ
Took the chance. Keeps him in the corner.
ถ้าไม่นับอาคุมาที่โดนแบนนี่คือ เก่งสุดในเกมแล้วครับ
Gets the link.
แต่ ตรงนี้ครับไฟหลงครับไลบีครับอื
And like I said,
มทีเดียวครับแหมเรียบร้อยฮะสกัด
my man plays K O F. Of course he can play Street Fighter two.
เจอไฟหลงบีนี่แบบ
Justin,
แหมไปไม่เป็นเหมือนกัน
with such a strong showing in front,
ฮะ ก็สามศูนย์นะฮะอเมริกาโดนยำยับแล้วครับตอนนี้
downloaded R Kappa Punko.
เดี๋ยวเรามาดูไม้สี่ครับว่า เขาจะส่งใครมาครับอเมริกาครับ
Def.
อ่านะฮะปุงโกะยิ้มแล้วยังไงก็ ขอคนเก่งๆนะครับอเมริกาครับไม้นี้สำคัญนะครับ
Who? R Kappa Punko.
ยังไงครับอย่าให้ปุงโกะวอร์มนาย ครับตกลงกันเสร็จ
My man is going in right now.
เรียบร้อยหรือยังครับหรือว่าไปเข้าห้องน้ำครับไม่ มาสักที
Now, if, if R Kappa Punko,
อืมปุง โกะบอกว่าเร็วๆ
O C B's Puzzle Fighter as well.
หน่อยเร็วๆหน่อยผมก็รีบนะครับ
<laughs> Oh my God. I, I am
ก็ ระหว่างนี้ก็ดูปุงโกะ
I am just gonna stand on this table and Spooky's just gonna do the original intro to Hyper Fighting to me to get me off the stream setup.
โดนแคมมี่ ซี พี ยู ยำไปก่อนนะ เอาละคลิปมันสั้นนะฮะผมก็จะไม่ตัด
He's gonna be Joe right there from Street Fighter one.
ข้ามนะครับก็ให้เพื่อนๆ ดูบรรยากาศในจอเล็กไปด้วย
Bow, Josh.
ฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
Get off my stuff.
ตอนนี้ก็เห็นปุงโกะนั่งเล่นอยู่คน
All right, so
เดียวฮะ
who we sending up?
อ่ามาแล้วครับ หมายสี่ใคร ครับอเมริกา
Oh, we got, did we send Choi?
โอ้ไม่ใช่ครับ
Oh, we got Shen Chang.
ตอนแรกจะเอาชอยเล่นนะฮะ แต่ เปลี่ยนใจครับ
Oh, he didn't know the Osagat code. He had Choi do it for him.
อ่าส่งใครมาครับเนี่ย
But Shen Chang, legend of Texas. If there's original Shotos in the nineties, his name is
อ่าคนนี้ ชื่ออ่านยากนะฮะ อ่าอ่าน ขอขอขอตัวหลังครับเขาชื่อเชงนะฮะ
definitely in the same caliber of Bai and Choi.
ใช้สกัด เหมือนกันครับอืม
Not in the same dictation of
เอาแต่เปิดตัวมาไม่ดีนะสกัดตัวนี้ครับ
uh, SoCal rivalries, but
โอ้โห
his Akuma is on legendary status.
เลือดเสียไปเยอะครับ แต่ ปุงโกะเองก็ขาดจะไม่ไหวเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย
All right, so here we go.
เลือดจะจะหมดเหมือนกันฮะ
Trying to play the strong style, but, you know, if you get pushed to the corner against Fei Long,
อืม ปุงโกะนี่ฮะ Chicken Wing เข้าไปแล้วซุปเปอร์ ครับแม
oh, just whiffs the Dragon Punch
่ chip damage ไม่ พอนะแต่
with the hand wave.
มาตายตรงนี้อยู่ดีครับ เกมเร็วมากนะ
Yo, can these guys let me play right now?
ฮะ
I'm like, yo, this is hype though.
คลิปนี้ก็ชิมลาง ก่อนนะครับก่อนที่จะ
Let's go, let's go, let's go. All right, so.
ไปดูคลิปแบบจัดเต็มของ Street สองนะฮะ แบบที่แข่งกันนานๆนี่มีนะแบบตึงมือนี่มีแน่นอนฮะ
Ooh. Punko doing a great job of just getting his opponents in the corner, keep them there.
แต่ตอน นี้เอาอันนี้เรียกน้ำย่อยไปก่อนนะ ฮะ Chicken Wing เข้าไปแต่โดนเทออกมาครับ
You know, taking good reads like that.
อืม และซุปเปอร์ตรงนี้ ไม่มีผลฮะ
Dragon Punch, knowing when the chicken wing on the bar.
Chicken Wing อีกครั้ง Chicken Wing อีกครั้ง
Ooh,
Chicken Wing อีกครั้ง
keep him there.
Chicken Wing อีกไหมอืมเล็กกะสลับ Chicken Wing ครับ โอ้โห
Now, Osagat wakes up a frame
ทุ่มฮะโอ้โห Chicken Wing ต่อ combo ปึ๊บสวยงามฮะเรียบร้อยหัวนี่แบบสุดยอดนะ
faster than everyone else, but that does not matter.
combo แบบ
No, doesn't even need a safe jump.
เจ๋งสุดครับ
Can't reversal and get meaty.
อื อสี่ศูนย์แล้วครับ ปุง โกะเก่งจัดฮะ
Get blown up.
นี่
This is Street Fighter two. These reversal windows are random.
ถ้าคนนี้ แพ้นี่จบนะฮะ อันนี้ตำนานเลย
It can be one frame to whatever.
นะครับ อ่า พี่ชอยนะฮะ
Six, five, it don't matter.
ชอยบอยนะฮะ แต่ลงแข่ง บางที แกก็ใช้ชื่ออื่นนะฮะ
You need to be on point when you can play this game, all right?
ชอยบอยมั่ง จอนชอยมั่งอันนี้จะใช้ชื่ออะไรครับวันนี้
Can't get hooked up forever.
เดี๋ยวมาดูครับแกจะใช้ชื่ออะไรฮะ อ๋อ ใช้ชื่อว่าจอนชอยนะฮะ
So here we go. Now,
จะเรียกว่าพี่ชอยก็ได้นะ ออกเสียง แบบไทยๆครับพี่ชอยฮะใช้นี่ฮะ
John Choi. Now this, this can go straight back.
นักมวยนะ ครับ
Choi picking Rog. He, this means business.
พี่ชอยเรามาถึงนี่ dash นะฮะ dash พันเลยตัดตัดล่าง dash พันตัด
Oh yeah, that, there we go.
ล่างแล้วครับ
Now this is how you play Balrog.
ตัดล่างแบบแม่โอ้โหแต่เจอสวนนะไม่ยอมปุง
His priority alone to keep Fei up.
โกะไม่ยอมครับเตะไฟสวนนะอืม
Fei has to play a strictly stand fierce game.
turn พันด้วย ครับโอ้โห มัน อะไรจะรวดเร็วรุนแรงขนาดไหนครับพี่พี่ชอยของเราฮะ
Keep him out max range. Rog is gonna get in there.
นี่ระดับ ตำนานนะครับแชมป์ อี โว นะครับ Street สองนี่เก่งสุดในอเมริกาแล้วครับสำหรับ
All right.
จอห์นชอยนะฮะหรือว่าชอยบอยนะฮะ
Now he's playing the low rush game to a T.
วัน นี้นี่แก ใช้ชื่อว่าจอห์นชอยฮะไม่ไม่บอยฮะแสดงว่าเป็นโอครับ
Now John is in there. Ooh, gets the chicken wing though.
เป็น old player แล้วครับตอนนี้
I mean, Fei does have tech.
ไม่เข้าครับนักมวย ยังไม่เข้าครับ
He's a lower echelon character, but he has a bag of tricks that if you're not ready for,
ค่อยๆ หา ระยะกันไปเรื่อย นักมวยยังไงฮะนักมวยอือเจอ ดักฮะ
I mean, one game, man. I, I,
ก็สำหรับพวกท่า dash พันของ นักมวยนี่ก็
ooh, there we go.
ถูกดักตัดล่างได้ง่ายนะฮะ
And Raga's best super in the game.
แต่ตรงนี้ครับ จะซุปเปอร์ไหม
Just throw it out.
ครับ
He's gonna chip anyways.
ปงโกครับเป็นฝ่ายแพ้ครับแหมนึกว่าจะเก็บ
Did a
ห้าศูนย์นะ ครับ
very impressive showing.
ก็พี่ชอยของเรานี่ก็ยังไม่ทิ้ง
Arkapapunko,
ลายนะครับแล้วก็พี่ชอยเนี่ยก็
John even flexing on the round. He's like, wow.
เอกลักษณ์แกเนี่ยนั่งเล่นกับพื้นนะฮะเก้าอี้มีไม่นั่งครับ
Yeah.
แกชอบแบบ
He's like, that dude's betting it.
เป็น player อนาถา ครับ
He's right. Wow.
แหมถ้ามาเมืองไทยนี่มีเสื่อเสื่ออันนึงนี่
Pretty nuts, man. All right, so.
ใช่เลยครับโอ้โห
Ooh.
เอาแค่เสื่อพอนะพวกขันกะลาไม่ต้องนะ
So R-Kappa E X Kugera
ฮะอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นการไปบูลลี่แกเกินไป
versus John Choi.
All right, here we go.
ก็
Now,
บูเกล่านะครับ
S D Bison,
ของทางด้านญี่ปุ่นเนี่ยใน ทีมเวิร์นะครับ
Dictator, very strong character in this game, but you need good neutral control.
เล่นเป็น อ่าตำรวจนะฮะขอเรียกว่า ตำรวจแล้วกันครับ เพราะว่าชื่อเดี๋ยวสับสนนะฮะ
If you do not get the correct knockdown for your setups, this can be rough.
แต่ เจอนี่ฮะสารพัด dash นี่ โห dash upper หลอกครับโอ้ โหแล้วจับ
And this is, this is where it comes.
ทุ่มครับ
He, he has no true reversal besides having a super, so he is susceptible
นี่ มุกนี้ดี นะฮะ สำหรับตัวละครนักมวยแต่ตรงนี้พลาดครับ
to true tick grab setups. If you do not reversal window throw on the first frame,
ยังไง ครับพี่ตำรวจ เราจะไซโคเมื่อไหร่
you will eat
ครับ
the whole time.
อืมอื ม
And I mean, John's neutral is so
แย่แย่ป้องกันตัวครับพี่ตำรวจ
ready that
แล้วไซโคไปอืมไซโคนี่ดี
he is dictating the flow of this match
นะท่าภาคนี้ punish ยากนะครับ
constantly. All right, so,
โอ้โหไซโคได้ผลครับไซโคไม่มีอะไรฮะจังหวะนี้ไซโคแล้วอืมนี่ฮะจะ
ooh,
punish ยังไง ครับ punish ยาก
gets the jump in, but doesn't combo, get thrown.
เกินครับ แล้วก็เป็น ปูเกร่านะครับได้ไปก่อน ครับยกนี้
It's a game of grabs. I mean,
อ่าเป็นเสมอก็หนึ่งต่อหนึ่งยกแล้วนะครับ
there's a reason we had throwbacks. So, started round two,
แยดมา ตัดล่างครับอืม
we're having trade-off after trade-off. Wow.
โอ้โหจะเข้า
All right, so,
ยังไงดีครับสำหรับทาง ด้านพี่ชอย
ooh, nice headbutt.
แต่ตรงนี้ โอ้
Kick rush in the corner.
พี่ชอยทำดีนะฮะโอ้ยจะตายแล้วครับตำรวจ
Baited the grab, which was smart,
ไปไหน ไม่ได้นะครับเจอดักครับ อื
and went for pressure.
อออกจากมุมได้ไหมตำรวจ ฮะโอ้โหไม่ได้บินแล้วตำรวจ
Yeah, keeps him there. Very smart.
โอ้โหก็เสร็จนะฮะ ตำรวจของเราฮะหมดโอกาสไปตั้งด่านแล้วฮะ
Now, Choi up two now. Taking that lead back, and oh,
มือต่อไปนี่ของฝั่งเวิร์น่าจะเนี่ ยฮะอินฟินเทชันนะฮะจากเกาหลีใต้ครับ
Infiltration coming up.
เดี๋ยวมาดูครับว่าอินฟินเทชันจะเล่นตัวละครอะไรครับ
Now, I've never seen Infiltration play S T.
ก็มา เจอกับระดับแชมป์
I'm actually interested in what character he's gonna pick.
โลกนะฮะ ไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับพี่ชอยของเรา
Ooh.
อินฟินเท ชันเล่นแล้วเล่นริวเลยครับโอ้
Oh, he's gonna pick Ryu. Very
ปกตินี่สติชอบเล่นอา คูม่าครับแต่ภาคนี้นี่โดนแบนอาคูม่าฮะ
good pick, good pick. Surprised no one's picking Vega at this point. I'm like, yo, this is five five.
ห้ามเล่น ครับเลยอาจจะต้องมา เล่นริวแทนนะ
Yo!
มาถึงก็เปิดตัวดีครับ
But
Sho2Ken แล้วตามด้วยฮาดูเคนครับอาวุธหลัก ครับ
very interesting matchup.
อืม
I feel Ryu has a more neutral advantage, but Rob can take trades and reads into his favor if
นี่ฮะโชลูเคนเสร็จจำเข้ามา แย่ Sho2Ken เอ้ยฮาดูเคนครับ โอ้ ตรงนี้ก็พี่ชอย ก็มีสองตัวเลือก
he finds
ครับระหว่าง
a pretty predictable pattern.
turn punch กับใช้ headbutt ในการหลบ พลังฮะโอ้นี่หลบไม่พ้นครับกะ frame ผิด
Also, kick rush into super does very well against the fireball game.
ครับ นี่ฮะใช้ headbutt ใน การหลบพลังเอาฮะ โอ้นี่ตัดล่างสวย
If you if you can actually cancel the, the ending frames of the kick rush
ครับ จะมี turn punch ออกมาให้เราชมไหมฮะ
into super,
หนักๆชาร์จ หนักๆต่อยแบบ
if you if you buffer it correctly.
นี่ turn punch ครับแต่ไม่มีอะไรแล้วจบตรงนี้ฮะ
But you know,
turn punch เสร็จแล้วตามที่ซูเปอร์ครับ
John pushing him in the corner,
กะไม่ให้ริว ทำอะไรเลยครับแล้วก็โดน
chipping him out,
chip damage ตายเลยครับเนี่ยระดับ
keeping the lead.
ฝีมือระดับแชมป์โลกนะฮะ
Very strong player.
เขาเล่นอย่างเงี้ยนี่
All right.
โหย
Gets the fierce headbutt on the fireball starter.
ใช้ headbutt สวนแล้ว turn punch แต่เจอโช ลิเคนออกมาครับ
Here we go. Goes for the Tatsu.
ทัตสึเตะล่างฮาโดเคนแต่ เจอตัดล่างครับ
Low rush. Kick tap.
โอ้ยโชว์พลาด
Gets the grab.
เจอจับทุ่มเลยฮะแล้ว
All right. Low
เซตจับทุ่มอีกที
medium kick gets the grab.
เรียบร้อย ครับอินฟิทชันครับจับ
Yo, you
จอยชื่นใจครับยกนี้ครับโอ้โห
keep mashing, son. Just,
ไม่ ได้เล่นอะไรเลยฮะยกนี้
you ain't getting out. You, you taking it.
โอ้โหนี่สามสามคนรวดแล้วครับ
Ooh.
สำหรับพี่ชอยฮะ
And it was looking so pretty.
ต่อไปก็เกมเมอ ร์บีครับนี่อื
And here we are, pretty much
ระดับรองแชมป์ อี โว นะ ครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะปี
right now.
สองพันสิบสอง ครับ เป็นรองแชมป์ Street สี่นะครับมาเจอนี่ครับผู้เล่นในตำนาน
AverMedia GamerBee, our,
Street สองของอเมริกาครับพี่
our favorite guy, Bruce, coming up to the plate.
ชอยของเราครับหรือว่า จอห์นชอยนะฮะ
I know he plays Virtua Fighter, among other games besides Street Fighter four.
เกมบีใช้ตัว อะไรเอ่ย แคมมี่เหรอ ครับ
Oh, going with Cammy, though.
สงสัยจะแคมมี่จริงหรือ เปล่าฮะ
I just wanna yell, pick Vega. If you don't know, just go ham with Vega.
ตัวไหนดีครับ อืมอ่าเป็นแคมมี่
Yow.
จริงๆครับ
Stand medium, crouch, it don't matter, dog. All right.
มาครับเกมเริ่มนะโอ้
Cammy,
ย
better have James Chen on speed dial right now.
เตะ สวยครับพุ่งมาเตะสวย dash punch เข้าไป
It's half the reason he thought S F four Cammy was bad is 'cause S T Cammy.
dash punch กลาง dash punch ล่าง จะ turn punch แต่พลาดนะ
But she does have
anti-air สวยครับสำหรับพี่ชอย
a raw fifty fifty guess game between, you know,
โอ้โหเจอตัดล่างครับแคมมี่โอ้เจอตัดล่างแล้วฮะพลาดอย่างนี้ก็โดนนะฮะอื
hooligan combo throw and raw footsies.
อ หาจังหวะตัดล่างดีจริงๆครับพี่ชอยเรา
But, I mean, right here, Bruce is realizing what's going on right now.
จัดไป ครับ
So get GamerBee down
โอ้โห จะฮูลิแกนมาก็ไม่ได้ผลนะเมื่อกี้แต่มาได้ตรงนี้
one <laughs> round now.
ครับแต่เจอจับทุ่มครับ
Oh, this, this is not looking pretty.
โอ้ damage แป๊บเดียวฮะดูแคมมี่ครับ
I mean,
damage จะ เลือดจะหมดแล้วฮะจะ สู้ยังไงเจออย่างนี้
maybe if he had
ครับ
a little bit of prep time,
โหแล้ว headbutt เสร็จ ก็ปิดเกมด้วยซูเปอร์ไม่แตกครับ
he could get this through, but ooh,
แหมแต่มาตายตรงนี้ครับ
super into kick rush.
คือ
Fudo laughing. He's like, haha.
จังหวะสองแกทำได้ดีนะ ฮะคือ
Now I'm interested to see who Fudo plays in this game.
จังหวะแรก พลาดเออไม่ใช่พลาดแล้วจังหวะ
I'm, I'm a,
แรกฆ่าไม่
I'm gonna just guess right now that it's, it's,
ตายแกก็มา ซ้ำจังหวะสอง ตายครับหลายครั้งแล้วครับสำหรับพี่ชอย
it's Ryu, 'Cause before he played Fei Long,
เล่นดีจริงๆครับ อ่าแล้วครับ มือสุดท้ายของฝั่ง
he was definitely the best Ryu behind Daigo, as far as I know in Vanilla Street Fighter four.
อ่า ทีมเวิร์นะครับเป็น ฟูโดะจากญี่ปุ่นนะ ครับ มาดูครับว่าฟูโดะจะใช้ตัวละครอะไรครับ
And then here we go.
อ๋อริวแล้วครับโอ้โหเล่นริวนะฮะ
Now here we go, Fudo.
อ่า Hadouken ไฟไปคอส
Very nice.
Hadouken ไปก่อนนะครับแหม
Jab fireball, walk back, jab fireball.
ผมก็พูดแบบติดนะฮะติดสำเนียงนิดหน่อยสำเนียงอะไรฮะสำเนียงมั่วเลยนะฮะ
All right, so,
ฮาโดเคนน้ำเงิน
ooh, the low,
Hadouken ไฟ ยิงมันเข้าไป
John keeping it simple, just pushing him the corner.
ทัดสึแต่ตรงนี้ ครับพี่ชอยเรา
Nice read.
headbutt ออกมาได้
Gets the two, goes to the super.
แล้วอืมใช้ซุปเปอร์ทำชิปเลยฮะ
Oh,
ฟูโดก็ทำอะไรไม่ถูกครับในมุมอย่าง นี้ละเรียบร้อยฮะ
kick rush throw. I mean,
พี่ชอยไว จริงๆฮะ
after two low rushes and you got no life, I mean, come on, man.
นี่มันตัวละคร ช้าจริงเหรอ ทำไมไวอย่างนี้
You're gonna take it. All right, so
ปกติตัวละครช้านี่ต้อง เป็นฝ่ายคิดนะฮะแก้เกมแต่นี่
goes for the fierce headbutt for a fireball prediction, but Fudo does not eat it.
กลายเป็นว่า พวกโชโตะต้องมาแก้เกมแทนนะโอ้โหพี่ชอย นี่ยิง fireball เข้าไป
Keeping the,
ครับตัวละครสายโช
getting that
โตะอย่างเรา
fierce hurricane juice kick for
แต่จะตายแล้วแล้ว
meter spacing, but John, oh my God.
ตายด้วยซุปเปอร์ครับ โอ้โหจับจอยชื่นใจคนแล้วครับโอ้โหพี่ชอยครับเก็บ
John just
ห้าคนรวดครับก็
reverse O C Bs free with
ชนะไปครับสำหรับทีม
a definitely side echelon character of his.
ยู เอส เอนะฮะ ตอนแรกก็ทำท่าว่าจะโดนปุงโกะเก็บหมดนะฮะมา นี่ฮะ
I mean, John's known for his Ryu and O C F, but
พี่ ชอยครับพี่ชอยของเราครับ
I mean, S T Rob, man.
ระดับ แชมป์โลกนะฮะเป็นผู้ เล่นในตำนานของฝั่ง
Put them gloves on
อเมริกาเลยครับสำหรับเกม Street Fighter สองนี่
till magic happens. I mean,
หาคนโค่นแก ยากมากครับ
he is Mike Bison.
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า อ่าเป็นคลิป ชิมลางนะฮะเลี่ยมย่อย
Yeah, shout out to R-Kappa.
เดี๋ยวก็
Uh, check out the Teespring for R-Kappa.
สำหรับ Street สองนี่ก็น่าจะมีต่อนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆ
Got a bunch of cool shirts.
คัดเลือกแมตช์ที่ แบบเข้ม
I definitely wanna pick up that Dove City.
ข้นเข้มข้นมาให้ดูนะครับ
I love me some Dudley.
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
But check out R-Kappa. Support the shirts. They do a great job.